สวัสดีครับ ตัวที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็นตัวมอเตอร์ brushless นะครับ มอเตอร์ brushless รอบสูงนะครับ รอบจัด ตัวนี้จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย รอบนะครับ เป็นรุ่น หนึ่งพันเจ็ดร้อย วัตต์นะครับ สองจุดสอง แรงม้า เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ ใช้ เจ็ดสิบสอง โวลต์ แต่ว่าเราเป็นไฟ ดี ซี เจ็ดสิบสอง โวลต์ แต่ว่ามันเป็น brushless นะครับ มันจะมีสายสามเส้นอย่างนี้นะครับ มีสายสามเส้น สายไฟสีเหลืองเขียวน้ำเงินนะครับ ในการป้อนไฟเข้าไปนะครับ ก็ใช้กำลังสูงก็ต้องใช้สายไฟเส้นใหญ่นะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าเป็น brushless นะครับ เขาก็ต้องใช้กับตัว control brushless นะครับ ตัวนี้สำหรับท่านที่มี control brushless แล้วมี control นะครับ controller brushless นะครับ ตัวขับมอเตอร์สามสาย โดยใช้ไฟ ดี ซี สองสายนะครับ ก็สามารถนำมาใช้ได้เลยนะครับ control brushless เจ็ดสิบสอง โวลต์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ป้อนเข้าไปก็จะทำให้มอเตอร์หมุนนะครับ มอเตอร์จะหมุน หมุนตัวนี้แล้วก็จะมีไฟ มีสายไฟตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นไฟของ เอ่อวัด Hall sensor นะครับ ตัววัดสัญญาณแม่เหล็กด้านหลังนะครับ จับสัญญาณ Hall เพื่อส่งเข้าไปที่กล่อง control นะครับ หรือกล่อง control ท่านไม่มีตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ มีมาสามสายก็ป้อนไฟเข้าไปหมุนเลยนะครับ ตรงนี้ก็หมุนอยู่กับตัว control นะครับ control ก็จะมีเร่งเบาได้นะครับ เร่งเบารอบเดินหน้าถอยหลังได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็น้ำหนักเยอะนะครับ อยู่ประมาณแปดกิโลกว่านะครับ นี่นะครับ ตัวมอเตอร์แปดโลกว่านะครับ ตอนนี้เราเอามือหมุนได้นะครับ แต่ถ้าจับตัวนี้ติดกันนี่หมดสิทธิ์หมุนนะครับ มันจะฝืดไปเลยนะครับ หมุนไม่ค่อยเดิน หมุนไม่เดินเนี่ย หมุนอืดเลย พอปล่อยปุ๊บวืดเลย ปล่อยปุ๊บวืด นั่นคือแม่เหล็กเขาทำมาดีนะครับ แม่เหล็กแรงสูงนะครับ ดูด้านล่างด้านใต้นะครับ ก็จะเป็นอลูมิเนียมมีตำหนินิดหน่อยนะครับ เนื่องจากการขนส่งนะครับ เป็นอลูมิเนียมระบายความร้อนได้ดีนะครับ ตรงนี้เราก็เอาไปใช้กับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ หรือรถไฟฟ้า หรืออะไรก็ได้นะครับ ที่เราต้องการนำไปใช้กับแบตเตอรี่ หรือว่าระบบรถไฟฟ้า ระบบเลื่อยไฟฟ้าเลื่อยพลังงานแสงอาทิตย์ หรือว่าจะทำปั๊มน้ำสูบน้ำอะไรก็ว่าไปนะครับ ที่ปรับรอบได้ด้วยมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ การรับประกันก็รับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับ การรับประกันรับประกันอาการขดลวดไหม้บางขดเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าไหม้ทุกขดเราก็ เรียกว่าการใช้งาน overload ทำให้ไหม้ทุกขด แต่ถ้าไหม้บางขดนะครับ ถ่ายรูปออกมาดูนะครับ ถ้าไหม้บางขดเรารับประกันเพราะเนื่องจากการพันหรือการทำงานผิดพลาดของทางผู้ผลิตนะครับ ก็ ขนาด ขนาด ความยาวความกว้างอะไรนี้นะครับ อย่างที่ท่านดูมาจากในเว็บเลยนะครับ ก็ตัวนี้มีพัดลมนะครับ พัดลม ระบายความร้อนเป็นพัดลมใบอลูมิเนียมนะครับ นี่นะครับ น้ำหนักเยอะพอสมควร ก็นำให้ดูนะครับ ตามสภาพนี้เลยครับเลยนะครับ ท่านจะได้ไปแบบนี้เลย นะครับ